สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำชาเขียวมะลินะคะสำหรับไว้ทานเองหรือทำขายก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ชาเขียวมะลินะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ลองหาซื้อกันดูนะคะ ง่ายๆ หรือไม่ก็ลองไปหาตามร้านชาค่ะ บอกเขาว่าเป็นชาเขียวมะลินะคะ แล้วก็ผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางก่อนเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยควรไปต้มน้ำให้สะอาดไปซักให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนนำมาใช้นะคะ แล้วก็มีน้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มให้ประมาณเดือดแล้วก็มาพักทิ้งไว้อะค่ะ ไม่ให้มันเดือดมาก เพราะว่าถ้าเกิดชาเนี่ยใส่ลงไปถ้าเดือดมากเนี่ยมันจะทำให้ขมนะคะ ก็คือเวลาเดือดเสร็จปุ๊บเรามาพักทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือเอาชา ประมาณอันนี้มันประมาณ น่าจะหนึ่งร้อยกรัมได้นะคะ เอามาประมาณครึ่งห่อแล้วกันค่ะ ครึ่งห่อของชานี้ ก็ประมาณห้าสิบกรัม นะคะ ประมาณห้าสิบกรัม เนี่ยค่ะ แล้วก็มาใส่แล้วก็มาผูก ผูกให้เป็นลูกแบบนี้ค่ะ ผ้าเนี่ยขอย้ำเลยนะคะว่าก่อนที่จะนำมาใช้ก็คือต้องไปซักหรือว่าลวกน้ำร้อนให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะเราต้องนำจุ่มลงไปกับน้ำ เสร็จแล้วนะคะได้เป็นลูกนี้ เอ่อ พอน้ำพอเราเดือดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ เราให้มัน เอ่อ ป- ปริมาณมันไม่ถึงกับร้อนมาก แล้วก็ไม่เดือดไม่ให้มันปุดๆอะค่ะ เพราะมันจะขม ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่แช่ลงไป นี่นะคะจะทิ้งไว้ประมาณ ถ้าชาเนี่ยปกติหนึ่งลูกเนี่ยจะใช้ประมาณสามรอบ ถ้ารอบแรกนะคะ ในการแช่ลงไปเนี่ย เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสองนาที ครั้งที่สองก็คือแช่ประมาณสามนาที พอครั้งที่สามก็คือแช่ประมาณสี่นาที เราจะเพิ่ม เอ่อ การแช่นานไปเรื่อยๆ เพราะว่า เอ่อ ชาเนี่ยมันจะความเข้มมันจะค่อยๆลดลงอะค่ะ ก็ใช้ประมาณสามครั้ง แต่อย่าเกินห้านาทีนะคะ เพราะว่าการแช่ชานานเนี่ยมันจะทำให้ท้องอืดได้นะคะ อันนี้เราแช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ประมาณสองนาที มาคุยเรื่องอื่น สมมุติถ้าเกิดเราแช่ทิ้งเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในการทำให้เย็นก็คืออาจจะตั้งทิ้งไว้ แต่ห้ามติดตั้งทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันเสียง่ายเสียเร็ว เราอยากแนะนำวิธีดังนี้ก็คือหาน้ำแข็งนะคะ มาใส่กับน้ำ ใส่เป็นกระมังใหญ่อะค่ะ พอเราได้ชานี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปจุ่มแช่ไปเลยนะคะ มันจะทำให้แบบว่าเย็นเร็ว แล้วก็มันจะไม่เสียง่ายนะคะ ส่วน เอ่อ พวกอุปกรณ์ของเราเราอยากแนะนำก็คือ สมมติถ้าขวด อันนี้ที่เราขายอยู่ก็คือจะเป็นเน้นเป็นพวกร้านอาหารที่จะไปฝากขายนะคะ อันนี้จะเป็นพวกงานสัมมนาจะเป็นขวดไซส์เล็กอะค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นแก้วแบบนี้ใส่ไว้นะคะ ตามพวก อ่า เขาเรียกว่าถนนคนเดินเลย แล้วปิดฝาไว้โชว์ โชว์น้ำอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาลูกค้ามาก็ตักน้ำแข็ง แล้วก็เอาน้ำชาใส่ ลูกค้าก็สามารถดื่มได้เลย ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือ ไม่ต้องเอา เอ่อ น้ำชาทิ้งใส่ขวดโหลไว้ เพราะมันจะทำให้บางทีแบบเสียง่าย แต่ถ้าเราใส่ขวดไว้ ถ้ามันไม่หมดเนี่ย ก็คือนำเก็บแช่เย็นหรือว่าแช่ใส่ถังพวกน้ำแข็งอะไรก็ได้นะคะ อย่างต่อไปอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะขายง่ายนะคะ เหมาะสำหรับพวกตามตลาดนัดตามตลาดอะไรง่ายๆ สิบบาทเงี้ยค่ะ ขายง่ายๆ ถ้าไปฝากเขาขายก็ลองดูว่าเราจะส่งเขาได้กี่บาท ลองคำนวณต้นทุนทุกอย่างดูนะคะ เนี่ยค่ะก็คร่าวๆของเราจะมีอยู่ประมาณสามแบบที่เราทำส่งขายอยู่นะคะ ทำแพ็กเกจให้ดูดีนะคะ ทำสติกเกอร์ข้างหน้าให้ดูดีนะคะ อันนี้ก็เกือบได้แล้วนะคะ นี่ก็คือประมาณสีมันก็จะออกเข้มหน่อย ประมาณนาทีกว่าเกือบเกือบสองนาทีละ สิ่งต่อไปสมมติว่ามันครบแล้วนะคะ สองนาที สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ น้ำตาลทราย อันนี้ครึ่งหม้อนี้ของเรานะคะ จะใส่น้ำตาลทรายสี่ สี่กระบวยของช้อนนี้นะคะ ของทัพพีนี้ ส่วนใครเพิ่งเริ่มทำก็ลองไปกะปริมาณดูอะค่ะ ให้เป็นในสูตรของเราเองอะนะคะ ว่าจะหวานมากหวานน้อยแค่ไหนอะค่ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่บางที่อาจจะชอบหวานมาก บางที่รักษาสุขภาพเขาอาจจะไม่ชอบหวานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเป็นไปในสูตรของเราดูว่าเราจะใส่น้ำตาลประมาณไหน ของเราเนี่ยใส่ครึ่งหม้อเนี้ยประมาณสี่ทัพพีอะค่ะ น้ำตาลสี่ทัพพีน้ำตาลทรายควรใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือว่าเป็นน้ำ น้ำ น้ำผึ้ง น้ำเชื่อม น้ำตาลทรายแดงอะค่ะ เหมาะที่สุดกับการขาย เพราะว่ามันก็ เอ่อ ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก น้ำตาลทรายขาวใช้ไปมันก็ไม่ได้มีผล เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะค่ะ มันต้องชามันต้องใช้กับน้ำตาลทรายแดงมากกว่า สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือแต่งกลิ่นนะคะ แต่งกลิ่นมะลิ สามารถซื้อได้ตามพวกร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่เลยค่ะ ใส่เข้าไปนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะนี่คือทำให้เสียเลยนะคะ ใส่นิดเดียว แทบจะเป็นแบบไปปลายฝาเองอะค่ะ นิดเดียวเองค่ะเนี่ยค่ะ ห้ามใส่เยอะเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลเสียต่อร่างกายนะคะ พวกนี้แต่งกลิ่น แต่มันถ้าใส่นิดเดียวตามหลักของเขาก็จะไม่มีผลอะไรนะคะ มันก็คือเป็นแค่แต่งกลิ่นอาหารเหมือนพวกอาหารทั่วไปอะค่ะ ที่เขาไม่ใช้แต่งกลิ่นกัน ถ้าใส่เยอะเนี่ยมันมี มันไม่ได้มีผลเสียต่อร่างกายอย่างเดียว มันจะไม่อร่อยด้วย เพราะคนก็ทานไปแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ธรรมชาติ คือแต่งให้มันพอมีกลิ่นหอมๆ เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้ว ชาเขียวมะลิ ทำง่ายมากนะคะ ก็สามารถนำไปใส่เป็นขวดโหลตัก แล้วก็อาจจะโรยดอกมะลิไว้ด้านบนนะคะ เวลาลูกค้ามันก็ตักใส่ก็จะเป็นการ create ของการนำเสนออีกแบบหนึ่งนะคะ ง่ายๆ หรือว่าจะลองเป็นแพ็กเกจที่เราบอกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลายๆแพ็กเกจดูว่าเราจะควรเราจะไปเสนอกับงานแบบไหน สมมติถ้าเกิดเราทำงานสัมมนาอยู่แล้วก็อาจจะใช้แบบนี้นะคะ ถ้าเราขายหน้าร้านทั่วไปก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆสิบบาท หรือว่าถ้าใครมีร้านอาหารอยู่ต้องการที่แบบใส่ไทยตักใส่เป็นแก้ว เป็นแก้วก็ได้ แก้วอาจจะมีโลโก้จะมี อะไรหน่อยทำให้มันแบบดูแบบน่าสนใจมากขึ้น แก้วถังแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูเก๋ดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิด ยังไงอยากติดตามเมนูต่อไปก็ให้กด Subscribe อะค่ะ หรือว่ากดติดตามด้านล่างนะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นชาเขียวลำไยนะคะ ขอบคุณค่ะ